งั้นอันดับแรกที่เจอบ่อยสุดก็คือว่าแย่งของชิ้นเดียวกัน เราก็ต้องรับรู้ว่าเราจะรับมือยังไงที่ทำให้พี่ไม่รู้สึกว่าแม่เข้าข้างน้อง แล้วก็จะทำยังไงให้น้องรู้สึกว่าแม่เห็นใจเขานะเขายังเล็กอยู่เขาเล่นไม่ได้เก่งเท่าพี่ คือให้เกิดความรู้สึกว่ามันสบายใจ มันไม่ได้แบบโหกอดกันรักกันแบบขนาดนั้น มันก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบอย่างนั้นนะคะ แต่อย่างน้อยมันทำให้เขารู้ว่าเรามีวิถีที่จะช่วยเขาให้เขา landing ได้นะคะ อันนี้อันแรก นี่เวลาแย่งนะ อย่างแรกเลยไอ้ช่วงที่แย่งขอให้หยุดเวลาไว้ คำว่าหยุดเวลาก็คือเราอะอยากจะเอาของเนี้ยมาอยู่ในมือเรา เพื่อให้เด็กหยุดโฟกัสกันเอง ถ้าเราไม่เอาของมาอยู่ในมือเราจะต้องฉะกันแน่ ถ้าของยังอยู่ตรงนี้แล้วเราพูดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะให้น้องก่อนได้ไหมหรือไม่หนูให้พี่สิอย่างเงี้ยโอกาสที่เขาฟังเนี่ยน้อยมาก น้อยมาก เพราะว่าของอยู่ในมือแล้วจะฟังไหมคะ
ค่ะ ไม่ฟังค่ะเล่นค่ะ
<laughs> อ่ะแล้วคนนี้กำลังได้ของอยู่พี่เนี่ยที่ยืนอยู่ตรงเนี้ยเห็นน้องได้ของอยู่
ค่ะ ดีใจค่ะ เฮ้ย
แล้วแม่บอกว่าหนูให้น้องก่อนได้ไหมมันก็จะรู้สึกแม่เข้าข้างเนาะ
ใช่
นั้นในเวลาของอยู่ในมือใครเนี่ยไม่ค่อยจะช่วยให้ลูกฟังเท่าไหร่ อยากให้หยุดเวลาโดยเอาของอะมาอยู่ในมือเราก่อน
กำแน่นเลยทำไงคะคุณหมอ กำแน่นเลยค่ะไม่ให้ไม่ให้หนูชอบอ่ะ
โอเคถูกเลย เวลาเราเอาของจากมือลูกนะคะ สูดลมหายใจลึกๆ เพราะว่าห้ามโกรธห้ามกระชากห้ามดุ
ชีวิตแม่ยากจัง
อันนี้เป็นหลักการนะจริงๆถึงหน้างานเนี่ย พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วคือหมอก็ไม่ได้แบบทำได้อย่างนี้ทุกครั้งนะคะ แต่ว่าเราก็ท่องไว้ว่า เราต้องพยายามเนาะแต่ถ้าหลุดบ้างก็โอเคอะเราเป็นคน ยิ่งมีอารมณ์เยอะแยะไปหมดคนนี้ก็โวยคนนี้ก็โวยเดี๋ยวเราจะโวย แล้วเราก็พูดว่า ขอแม่ก่อน เดี๋ยวแม่ช่วย ขอแม่ก่อน เดี๋ยวแม่แก้ปัญหา ขอแม่ก่อนนะ
อืม
ตอนที่จับแล้วพูดว่าขอแม่ก่อนนะ เดี๋ยวแม่ช่วยแก้ปัญหานะ เดี๋ยวแม่แก้ปัญหาให้นะ เรายังไม่ได้บอกเลยว่าให้น้องก่อนแป๊บนึงหรือว่าบอกพี่ว่ารอน้องก่อน
อืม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 
เราจะยังไม่แก้ปัญหาในจังหวะที่ทุกคนกำลังมีอารมณ์
อ๋อ
เพราะมันมีแนวโน้มที่พี่กับน้องจะมองว่าแม่เข้าข้าง
แม่เข้าข้าง อืมฟังดีๆนะคะอันนี้สำคัญมากขีดเส้นใต้ค่ะ
แล้วมันไม่ใช่แค่ครั้งนี้ที่เขารู้สึกว่าแม่เข้าข้าง มันจะสะสมอยู่ข้างในนะ
อืมเป็นปมในใจเนอะ
บางทีแบบแค่แม่เดินมาแล้วแม่ก็ทักน้องว่ากินข้าวหรือยังพี่บางคนจะรู้สึกว่าแม่ดีกับน้องจังบางทีมันแค่นิดๆหน่อยๆแต่ว่าเนื่องจากเขาเก็บแต้มนะคะงั้นอ่ย่าให้อันนี้เป็นอีกแต้มนึงที่เขารู้สึกว่าแม่เข้าข้าง
ใช่ค่ะ ใช
ก็จับไว้แล้วก็พูดว่า เดี๋ยวแม่แก้ปัญหาเราใช้ I message เดี๋ยวแม่แก้ปัญหาขอแม่ก่อนแล้วยึดเขายังไม่ให้นะคะจับไว้อย่างนี้เลยค่ะไม่พูดแบบนี้นะขอแม่ก่อนลูกขอแม่ก่อนขอแม่ก่อนโอกาสได้มันน้อยแต่การจับเนี่ยคุณแพรรู้สึกไหมว่ามัน
น้อย มันมัน
มีน้ำหนักอยู่ในมือ
น่าคุณหมอบีบ บีบ
ใช่
ประมาณหนึ่ง
บีบนิดนึง
บีบบีบแน่นๆนิดนึงค่ะ
บีบนิดนึงนะคะเพราะให้รู้ว่าเราเอาจริง
อา
เอาจริงนะคะแต่ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่อย่างนี้นะคะ
เออเจ็บ
จับแบบว่าเราจริงขอแม่ก่อนอ๋อจับแน่นๆไว้นะคะเพราะเขาจะกระชากสูงแล้วเราก็บอกว่าแม่แกะนะคะ ถ้าหนูแพรยังไม่เอาให้แม่เองแม่แกะนะคะ ให้โอกาสเขาทบทวนนิดนึงถ้าหนูแพรยังไม่ให้แม่แม่แกะนะคะคือถ้าเด็กเหมือนกับ
อืม
ทางตันนิดนึงเนาะ
ค่ะ
แล้วเราบอกว่าเอามาเอามาอย่างเงี้ยมันจะโกรธแต่ถ้าเรามีสเปซนิดนึงหนูแพรให้แม่ถ้าหนูแพรไม่ให้แม่แม่แกะนะคะเขายังรู้สึกว่าไม่จนตรอก
อา คิด อืม
ถ้าเขาให้เราก็เอามาไว้กับเราขอบคุณค่ะลูกถ้าเขายังไม่ให้นะเราก็บอกว่างั้นแม่แกะนะคะแม่แกะแม่ต้องเอานะลูกนะ
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
แม่แกะนะลูกนะเดี๋ยวแม่ช่วยแก้ปัญหามาอยู่กับแม่ละ
อื ม
เขาอาจจะร้องไห้นะคะ
อืม
ตอนนี้เราได้ของมาอยู่ในมือเวลาได้ของอยู่ในมือแนะนำชูสูงหน่อยทำไมต้องชูสูงจริงๆในตำราก็เขียนอย่างนี้ว่าชูสูงเพราะว่ามันเห็นภาพชัดว่าแม่กำลังพยายามจะแก้ปัญหาโดยที่ของของเนี้ยไม่สำคัญแต่ conversation ระหว่างเราสามคนจะสำคัญละแต่ถ้าอยู่ตรงนี้เนี่ยมันรู้สึกว่า
อืม เอออยากได้อยากได้อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น
<laughs> ประมาณนั้นชูสูงไว้แล้วก็คุย
เอาไปไว้ที่อื่นไม่ได้เหรอคะคุณหมอต้องชูไว้ด้วยเหรอคะ
นี่เวลา เอาไปไว้โอ้ถ้าเราเดินออกไปนี่นะบ้านแตก
อ๋อเอาของหนูไป
แม่อาจจะยึด บางบ้านบอกว่าถ้าเล่นกันด้วยไม่ได้ยึดของ
อาใช่ๆๆ
ไม่จะบอกว่าไม่ใช่ข้อเสียแบบ
อา
ไม่ใช่ห้ามทำนะคะแต่ขอให้เป็นทางเลือกสุดท้ายที่เราพยายามทำหลายวิธีคือตอนนี้เราอยากให้ลูกมีทักษะการแก้ปัญหาข้อขัดแย้งนะคะไม่ใช่อยู่ดีก็ยึดอย่างเดียวเลยลูกยังไม่มี
อา
skill อะไรพัฒนาเลย
ยากจริง
เสร็จแล้วก็รอลูกแม่กำลังจะคุยกับลูกนะ
ๆอืม
พร้อมคุยยังพร้อมคุยยังก็คือตอนนี้
ถ้าไม่พร้อมอะคะอาไม่คุยไม่เอา
โอ้ อันนี้เนี่ยขอทดไว้ในใจเก็บเป็นการบ้านนะสมมติพี่โวยเก่งกว่าน้องหรือน้องโวยเก่งกว่าพี่ตอนนี้เราทดไว้ในใจว่า
อาโทษๆๆค่ะ
เรื่องอื่นๆของเขาก็ขี้โวยวายจัดการอารมณ์ตัวเองไม่ได้หรือเปล่า
อืม
ไปแก้เรื่องอื่นๆส่วนตัวเพราะ ถ้าลูกเช่นจะให้อาบน้ำก็โวยวายขัดใจก็โวยวายคือไม่เกี่ยวกับพี่แล้วนะ
อืม
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยพื้นฐานของเขาอะจัดการอารมณ์ตัวเองไม่ได้เวลาเรามาดิวแบบเนี้ย
ก็จะยาก
โอ้ยากมากแล้วเราจะปี๊ดค่ะเพราะงั้น
ยาก
แต่ละคนน่ะขอให้คุณแม่ไปจัดการให้เขารู้จักสงบเองเป็น
อืมค่ะ
แล้วเราก็บอกว่า แม่กำลังจะคุยนะคะแม่รอลูกสงบอยู่ทีนี้โดยอัตโนมัติลูกก็มาเก็ตแล้วแม่มาโทนเนี้ยนี่พูดไปพูดมานึกถึงลูกตัวเองเลย <laughs> คือแม่มาโทนเนี้ยแล้วลูกก็จะเริ่มแบบพยายามจะสงบแต่คือไม่ใช่ ฮึบแล้วเงียบแล้วไม่ใช่อย่างนี้นะคะเราไม่ไปบังคับเขาเงียบแต่เขาก็เริ่มรู้ว่าพอเขาแบบแม่ทำไมแบบนี้ทำไมต้องอะไรคือเขาจะบ่นอะไรเราก็จะนิ่งๆ
อึบๆๆอาๆ
พร้อมฟังยังคะ คือเรารอ
อืม
เขาก็จะเริ่มรู้ว่า moment เนี้ยแม่ยังไงแม่ก็ไม่หลวมตัวมาทะเลาะด้วยเขาก็จะแบบนิ่งแล้วเขาบอกโอเคได้ทีนี้เวลานี้มันอาจจะนานนะนานจนกระทั่งอีกคนนึงอาจจะเปลี่ยนใจไปแล้วก็ได้
อืม
ซึ่งมันเป็นไปได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่า
อา
moment เนี้ยมันไม่ได้นานมากแล้วอีกคนก็ยังอยู่อ่ะนี่ step ต่อไปเดี๋ยวก็ยึดของไว้แล้วแม่รอคุยอันนี้ก็คือเราไม่คุยกับลูกตอนโมโหเนาะเพราะมันไม่ค่อยได้
ค่ะ
skill อะไรเสร็จแล้วเราก็หันมา คือถ้าเขาไม่ได้โวยวายมากเขาอาจจะแม่อะหนูยังไม่ได้เล่นเลยเป็นในระดับที่พอฟังได้เราจะใช้สะท้อนความรู้สึก หนูเมื่อกี้แม่แพรเป็นลูกเป็นน้องที่แย่งพี่มาใช่ไหมแล้วพี่ชายก็บอกว่าผมยังไม่ได้เล่นเลยผมยังไม่หนูยังไม่ได้เล่นเลยน้องก็มาแย่งแล้วเราก็สะท้อนคนพี่หนูรู้สึกเสียใจใช่ไหมคะหนูรู้สึกเสียใจที่น้องมาแย่งหนูเสียใจที่น้องไม่ขอดีๆใช่ไหมคะ อันนี้เรา work กับความรู้สึกของเด็กส่วนตัวแล้วเนาะว่าเราเข้าใจเขาจะเห็นไหมคะยังไม่ได้แก้ปัญหาว่าจะให้ใครเลย work กับคนก่อน
อืม
คือเราอ่ะอยากให้ลูกเราอ่ะมองเห็นว่าแม่ให้ความสำคัญกับความรู้สึกของเขา
รู้สึกอืม
เราอยากจะ build relationship กับคุณพ่อคุณแม่มันเป็นเส้นที่มันเชื่อมกันระหว่างคนสองคนโดยที่เราไม่เห็นเส้นนั้นเนาะเราอยากจะให้ลูกเราอ่ะ
สองคน
มองเห็นว่าเรายึดถือ relationship นี้ในการที่จะแก้ปัญหาแต่ถ้าเราไม่ได้คุยหรือเข้าใจเขาเราไป target ตรงที่แบบอ่ะแบ่งกันพี่เล่นก่อนคนนี้เล่น5นาทีคนนี้เล่น10นาทีแบบนี้ปั๊บเนี่ย
อืม
มันแก้ปัญหาได้นะ
ค่ะ
แต่ relationship ล่ะแม่เข้าใจไหมและที่แม่บอก5นาที10นาทีเนี่ยมันยุติธรรมไหมแม่เข้าใจหนูไหมหนูเพิ่งเล่นทำไมมา5 นาที10นาทีอะไรแบบนี้ค่ะ
อา อื อๆๆๆอา ความรู้สึกยังไงมันก็เป็นความรู้สึกเนาะมันเอาเหตุผลหรือเอาแบบไม้บรรทัดมาวัดไม่ได้อะค่ะ
แล้วบางครั้งเวลาเราแก้ปัญหาแบบนี้คนนี้เล่น5นาทีคนนี้เล่น10นาทีบางทีเราก็ไม่ได้ดูว่าโอ้โหพี่เพิ่งแกะของอะ
อืมๆ
โดนฉกเจออย่างเงี้ยประจำ
อืมใช่
มันจะให้เล่น5 นาทีแบบนี้มันไม่แฟร์แม่มันไม่แฟร์
บางที แม่แบบทำกับข้าวอยู่เนาะ หันมาอีกทีก็นึกไปเองเออเข้าใจผิดกับสถานการณ์ก็เป็นไปได้ค่ะ
เพราะว่า อาจจะคิดว่าคนโตอาจจะต้องเวลาเยอะนิดนึงหรืออะไรก็แล้วแต่ท
อาๆๆ
ี นี้อย่างเงี้ยแปลว่าเราอ่ะไม่ได้โฟกัส ความสัมพันธ์ระหว่างกันหรือว่าไม่ได้มองไปลึกๆว่าหัวใจลูกเป็นยังไง
สัมพันธ์ อา
งั้นเราก็ไปที่สะท้อนความรู้สึกหนูเสียใจเนาะเพราะหนูเล่นเพิ่งเล่นเองอะแล้วน้องก็เลยมาน้องก็มาเอาของหนูไป ซึ่งเวลาเราซ้อนความรู้สึกคนพี่จะบอกว่าคนน้องฟังอยู่นะ บางทีก็หนูไม่ได้ทำแบบนั้นบางทีอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะคะ
ใช่ไม่น่าจะมีใครหยุดพูดค่ะไม่น่าจะมีใครฟังเฉยๆ
ใช่ค่ะอันนี้แบบจริงๆนะเอาไปใช้เรื่องอื่นนอกเหนือจากเรื่องของแย่งของเล่นสมมุติว่าแย่งก็เนี่ยพี่เขามาแย่งหนูก่อนวันนั้น
<chuckles> อืม แล้วหนูยังไงยังไงอะ <chuckles> อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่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 
<chuckles> <chuckles>
กลับมาที่จุดเดิมแม่กำลังพยายามแก้ปัญหานะคะแม่ขอฟังทีละคน คือความนิ่งความเย็นของเรามันเป็นต้นแบบที่ทำให้บรรยากาศโดยรวมอ่ะมันไม่คลุกรุ่น แต่ถ้าเราบอกเอ้ยพูดกันทีละคนจะเถียงกันทำไมเนี่ยฮะอ่ะอย่างเงี้ยโอ้โหมันคุกรุ่น
จุด เหมือนเติมฟืน <chuckles> เข้าไปในไฟนะคะลุกกันเข้าไปใหญ่
ตอนนี้เราจะโฟกัสไปที่คนพี่นะคะเพราะคนพี่อายุมากกว่าเขามีศักยภาพพัฒนาการสูงกว่าเราจะโฟกัสคนพี่ในการแก้ปัญหาพี่พุทธตอนนี้มันมีอันเนี้ยที่แย่งกันอยู่พี่พุทธคิดว่าจะทำยังไงที่จะเล่นได้แบบที่ไม่ต้องทะเลาะกันฟังประโยคคำถามนะคะพี่พุทธคิดว่าจะทำยังไงที่จะให้ของเล่นเนี้ย เล่นกันได้แบบไม่ทะเลาะกันไม่ใช่แบบนี้นะคะพี่พุทธเอาอันเนี้ยให้น้องได้ไหมคะ
อ
อันนี้มันแบบว่าเราฟันธงแล้วอะค่ะ
ื ม ใช่
ทีนี้เวลาเราโฟกัสที่พี่แล้วพี่ก็จะพาแบบภูมิใจเนาะเขาได้เสนอไอเดียปุ๊บโอเคสมมติเขาบอกว่างั้น
อืม
ผมเล่นก่อนพี่ก็เสนอไอเดียแบบตัวเองได้เปรียบ
อืมอืม
แล้วเราเดี๋ยวเราจะสวิชนะคะเราจะสลับไปที่น้องแล้วเราก็จะถามน้องว่าโอเคแม่ฟังหนูนะ
ค่ะ อา
อ่ะน้องแพรเอายังไงคะพี่เล่นก่อน
อืม
อ่ะสมมติเป็นน้องแพรเวอร์ชัน
ไม่เอาหนูก็จะอยากเล่นก่อนน่ะ
โอเคหนูก็อยากเล่นเนาะพี่พุธน้องก็อยากเล่นด้วยพี่พุธมีไอเดียอื่นอีกไหมคะเพราะว่าเราอยากให้แบบเล่นกันได้ดีๆอะค่ะก็ฟังก่อนแล้วก็
อืม อา
เสนอไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยโยกไปเรื่อยๆค่ะส่วนใหญ่ landing ดีค่ะสุดท้ายถ้าไม่ได้จืริงๆเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าไม่ได้จริงคือเด็กมีอารมณ์
อ ม อาต้อง
งั้นเราก็จะจบสุดท้ายตรงนี้แหละที่หมอจะบอกว่า มันโหอารมณ์เยอะเราก็จะบอกโอเคงั้นอันนี้ยังไม่ต้องเล่นนะจนกว่าจะคิดได้
อืม
อันนี้เราจะเก็บแบบที่แต่เราเก็บเพราะว่าลูกอะคุยกันไม่ได้อะอันนี้ยังไม่เล่นนะจนกว่าเราจะคิดได้ไม่ใช่ยึดเพราะเธอเล่นด้วยกันดีๆไม่ได้
อา อา อ
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ
ืม
ทีนี้ถ้าเรามาแบบนี้ไปเรื่อยๆเด็กก็จะรู้แล้วอ๋อแม่เรามีสไตล์แบบนี้นะ
อา
ก็จะเตรียมคำตอบไปเลยลูกหมอจะมีเลย 1 2 3 4
อา อาโอ้โฮก็
เตรียมคำตอบไว้ก่อน
ฝึกฝนการคิดเป็นลำดับขั้นตอนไปด้วยในตัวนะคะแล้วก็ใช่
พอแม่จะมีไอเดีย1 2 3
แล้วก็ฝึกให้เขาคิดวิเคราะห์เนาะแก้ปัญหาเป็นการฝึกฝนทักษะเพิ่มเติมด้วย